เอาแล้วครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งในเกม Sausage Man นะ โอเคฮะเนื่องจากเมื่อวานผมสุ่มไปใช่ไหม แล้วผมก็เผลอไปเห็นไอ้เนี่ย ผมเพิ่งเห็นนะ นี่
Okay.
supply หลากสี แล้วก็เซตแบบซื้อทันทีนะ นี่ อันนี้ นี่ครั้งนี้ผมจะมาสุ่มไอ้นี้นะ นี่ นี่ ปืน ปืนใสด้วยอะสวย แต่ปืนนี้ไม่ไม่ค่อยได้ใช้นะ นี่ อันนี้ก็สวยอยู่นะ นี่ผมจะได้เสื้อของตัวนี้ นี่ดู มันมีคลื่นด้วย
Okay.
นี่น่ะ นี่ชุดสัตว์ประหลาด
No.
อยู่บนหมานะ อืมอันนี้ก็เท่อีกแบบ นี่ปืนที่สวยมากนะ เอ็ม สี่ โอ้สวยจัด อืม เป็นอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะเป็นปืนของตัวเนี้ย อ่า ยู เอ็ม พี อันนี้ก็สวยนะ ในเครื่องร่อน นี่อันนี้กาไอฉากนะ เป็นท่า โอ้โห ท่าเปิดตัว นี่นี่ท่าเต้นท่าเต้น โอ้โห โอเคผมอยากได้เป็นตัวนี้นะ สีทองผมไม่ค่อยอยากได้ชุดนี้ แต่อยากได้ชุดนี้ โอเคอะ จัดไปฮะหนึ่งครั้ง อุ้ยสีม่วง โอ้ฉาก ชุดตรงมาแล้ว โอ้ ยังดีฮะ
บ้า
ชุดนี้นะ ผมก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะ ชุดนี้ก็เท่อยู่
Okay.
ขอ ขอชุดนี้ชุดนี้ไอ้ skin ปืนค่อยออกนะ ขอเป็นชุดก่อน ชุดก่อน ชุดก่อน ชุดก่อนนะจ๊ะ โอ้โห โอ้ยังดีนะอ่ะอันนี้ก็สวยอยู่ โอ้แต่ผมอยากได้ชุดอ่ะ เหลือเท่าไหร่อ่ะ หกร้อยยี่สิบเก้าโอเคฮะยังเปิดได้อีกหนึ่งครั้ง
Okay.
ขอเถอะ ขอเถอะ อยากได้เสื้อจริงๆฮะ มาครับ โอ้ สีทองฮะ จบเลย โอ้โห ของแรออกก่อนนะ โอ้โห โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาลองกันอีกครั้งนะครับ
Okay.
เฮ้ย มาเถอะ ขอร้อง มาเถอะ อย่าถึงก็ต้องเหมาเลย อย่าถึงก็ต้องเหมาเลยครับ โอ้ย โอ้ มาเลยครับ มาเลยครับ โอ้โห กว่าจะมานะ
บ้า
อันนี้เราจะเอาชุดโลกิอีกหนึ่งครั้งดี
งามไส้
อันนี้สองอันนี้ไม่มีที ลองแล้วกันนะโอเคไปจัดไป ช่วงแวบ อ่าจุลกีฮะ แล้วก็ค้อนนะ โอเคอยู่ครับไม่ออกมาสามไม่ถ้าออกมาสามชิ้นเลยคุ้มเลยนะ เนี่ยจะเหลือทำไมชิ้นหนึ่ง เอาละครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะไปเอาปืนในนั้นนะ ปืนเลเซอร์อ่ะนี่นี่ เหลืออยู่ชิ้นเดียวนะผมคือผมอยากได้อ่ะ คือผมเล่นปืนเลเซอร์ปืนนี้ไง อยากผมอยากจะลองทีละชิ้นนะ อ่าเผื่อมันได้ก่อนไม่ถึงห้าร้อยอ่ะโอเคลองไว้อ่ะหนึ่งครั้ง
Okay.
เอาสีเขียวมา อืม โอเคเข้าไปฮะ
Nope.
หวังว่าจะไม่ถึงนะ โอเคฮะ อ่า ครั้งจะไปฮะ ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว โอ้โห เอ้ยอย่านะอย่านะ
Surprise, motherfucker.
อ่ามาแล้วครับ โอเคฮะ อ่านี่เงินเหลือด้วย อ่าเนี้ย อันนี้ได้ฟรีนะแลกไปเลย สามพัน ได้มาสามร้อยชิ้นนะ เหลืออะไรอ่ะ โอเคฮะงั้นไว้เท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวแพ็คใหม่มาแล้วค่อยมาเจอกันใหม่ฮะ ขอบคุณครับ